ถ้าคิดจะแก้กฎหมายจะทำประโยชน์มึงต้องแก้แล้วไม่ให้มียาเสพติด ผมขอแช่งนะไอ้คนที่เกี่ยวข้องอ่ะขอให้ลูกหลานมึง มีภัยพิบัติ ขอให้ลูกหลานมึงติดยาเสพติดแล้วมึงจะได้รู้ ผมเนี่ย เกลียดเลิกยาเสพติดมาก ใครครอบครองยาบ้า5 เม็ด เป็นผู้เสพ มึงเอาตรรกะไหนมาคิด เอาสมองไหนมาคิดกันไอ้พวกที่คิด แก้กฎหมายนี้เพราะยาเสพติดเป็นบ่อเกิดของอาชญากรรมทุกประเภทถ้าคิดจะแก้กฎหมายจะทำประโยชน์มึงต้องแก้แล้วไม่ให้มียาเสพติด เพราะคำว่าเสพไม่จำเป็นต้องมีเม็ด ไม่เห็นตัวยาถ้าสามารถตรวจพิสูจน์ตรวจฉี่ตรวจเลือด มึงเอาสารเข้าไปนั่นก็เสพแล้วแล้วมึงจะไปเขียนกำหนดเม็ดทำไมอ่ะ เปิดช่องให้มีการครอบครองมากขึ้นเหรอแล้วพอเสพ5 เม็ดมึงก็ไปฆ่าเขาไปปล้นเขาไปจี้เขา แล้วมึงแก้ปัญหายังไง เพียงอย่างเดียวว่าถ้าจับไปแล้วมึงล้นคุกเนี่ยนะจะเป็นตาบาปเลยล่ะ รับรองเดินไปไหนเนี่ยไปถามมันไม่มีใครเห็นด้วยเลย แล้วมึงออกมาได้ไงมึงไม่เคยถามประชาชนเลยอย่างนี้ไหม ถามคนที่เกี่ยวข้อง ที่จะทำนโยบายแบบนี้เท่านั้น นโยบายเอาอกเอาใจกันเท่านั้น ผมขอแช่งนะไอ้คนที่เกี่ยวข้องอ่ะขอให้ลูกหลานมึง มีภัยพิบัติ ขอให้ลูกหลานมึงติดยาเสพติดแล้วมึงจะได้รู้ ไม่ได้
ถามว่าใครตัวจ้าบเท่าเรวัตวะในการปราบยาเนี่ย ทุ่มเททั้งชีวิตเนี่ย ผมไปเป็นผู้กำกับบ้านโป่งผมเริ่มเป็นผู้ใหญ่ขึ้นหน่อยแล้วไปเป็นผู้กำกับบ้านโป่ง ก่อนจะได้เป็นผู้กำกับบ้านโป่งเนี่ยผมไปจับผมไม่ได้จับเฉพาะนี่นะครับตำรวจด้วยกันเกลียดผม เพราะผู้บังคับบัญชาบอกเฮ้ยยาเสพติดไม่มีอาณาเขต เจอตรงไหนจับตรงนั้นผมมาประชุมภาค 7ผมกลับไปผมก็จับแม่งตั้งแต่เขาย้อยเลยเขตพื้นที่เขาย้อยไปเขตอำเภอเมืองเพชรบุรีมันขายกันทุกพื้นที่ มึงบอกมาสิ เจ้าของปั๊มก็โวยวายว่า ถ้าไม่มียาเสพติดหล่อปั๊มเนี่ย รถ10 ล้อมันไม่เข้าไปเติมเพราะมันหาซื้อไม่ได้เหมือนกับเข้าปั๊มไม่มีห้องน้ำนั่นแหละ แต่มันแอบเอาเงินให้ตำรวจนะ ผมจับก็เหมือนไปจับบ่อนเขตพื้นที่เขาแหละเขาก็เกลียดผมเกลียดก็เกลียดไปนะมึงไม่ใช่พ่อใช่แม่กูนะ ผมไม่ได้กลัวคนเกลียดผมก็จับไปเรื่อย จนแม่นลงขันกันนะ ปั๊มเนี่ยปั๊มละ50,000ปั๊มละแสนรวมเป็นเงิน3 ล้านไปวิ่งผู้บัญชาการให้ย้ายผมออกนอกเขตพื้นที่ภาค 7 ผมก็สู้ผมก็ไปถามผู้บังคับบัญชาระดับกรมว่า ท่านจะย้ายผมเนี่ยจะย้ายมาออกนอกเขตภาค 7เพราะอะไรเลย หรือผมทำความชั่วถ้าผมทำความชั่วท่านย้ายไปเลย